สวัสดีครับเพื่อนๆผมลุงแฟกตัวอ้วนนะครับ วันนี้ ภูมิใจนำเสนอนะครับ เครื่องรางนะครับที่ ไม่เคยเห็นลุงแฟกถือว่าชิ้นนี้แบบไม่เคยเห็นจริงๆ เป็น งานะครับเป็นงาแกะ เป็นรูปพระขรรค์นะครับ เป็นพระขรรค์แล้วก็ เป็นเสือนะครับเป็นเสือรูปเสือนะครับ ชิ้นเล็กมากนะครับต้องบอกว่าชิ้นจิ๋วนิดเดียวนะครับ นี่ครับปลายนิ้วของลุงแฟกนะครับ ความยาวอย่างนี้เลยนะครับนี่นิ้วกลางนะครับ เล็กมากนะครับเป็นพระขรรค์ เรียกว่า แกะได้ยังไงนะครับแกะได้ยังไง แบบสุดยอดจริงครับแกะเสือเนี้ย เราจะขยายภาพดูแล้วกันนะครับ ดูครับโอ้โห ดูเสือนะครับ เป็นหน้ามีหู หูฝั่งหนึ่งแล้วก็หูฝั่งหนึ่ง มีฟันนะครับมีตานะครับ สุดยอดมากครับองค์นี้ เรียกว่าภูมิใจนำเสนอเลยครับองค์นี้ลุงแฟก ดูครับ เป็นงานะครับเป็นงา จริงๆเสียดายว่าเดี๋ยวพยายาม ตรงพระขรรค์เนี่ยมีรอยจารนะครับมีรอยจาร มีรอยจารอยู่นะครับ ลุงแฟกพยายามจะเอียงให้เห็นนะครับ รอยจารก็เลือนลางไปแล้วครับ เริ่มเลือนลางนะครับ เป็นงานแกะฝีมือนะครับเรียกว่างานแกะฝีมือเลย ดูครับ ลุงแฟกทึ่งกับการ แกะของไอ้ บริเวณเสือนี่แหละครับ แกะเป็นหน้าเป็นตาได้นะครับ มีหน้ามีฟันมีหูนะครับ เล็กมากนะครับเล็กมาก เรียกว่าลุงแฟกว่า โอ้โหสายตาคงจะดีมากครับหรือไม่ก็ต้องมีแว่นขยายครับช่วย ในการมองช่วยในการแกะนะครับ ส่วนของเกจิท่านใดลุงแฟกไม่ทราบจริงนะครับไม่ทราบ เลยแต่ว่า ชอบงานนะครับชอบงาน แบบเนี้ย masterpiece นะครับ มีชิ้นเดียวอย่างเงี้ยลุงแฟกชอบมาก มีชิ้นเดียวจริงๆก็ลุงแฟกก็มีชิ้นเดียวแน่นอนฮะ ชิ้นเดียวแน่นอน นี่เป็นพระขรรค์นะครับ ไม่ทราบเกจินะครับ ความเก่าก็ได้นะครับดูความเก่าดูของ สีของงานะครับ สีของงาความฉ่ำ ของงา เป็นเสือ เหลียวหลัง น่าจะเป็นเสือเหลียวหลังนะครับเพราะว่าหัวเหลียวมาข้างหลัง ขออภัยนะครับลุงแฟก ที่พักอยู่ติดถนนก็ได้ยินเสียงรถ ตลอด ทำคลิปหลายคลิปก็หงุดหงิดเหมือนกันนะครับเพราะว่า เสียงรถเข้ามาในวิดีโอ คลิปวิดีโอ เสียอารมณ์เหมือนกันครับ แต่ก็ต้องทำใจครับ ทำไงได้ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์นะครับติดตามคอมเมนต์นะครับ ชื่นชอบอย่างไรก็ ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ เป็น เสือ นะครับเป็นเสือแกะแล้วก็ด้านหนึ่งเป็นพระขรรค์นะครับ จะมีรอยจารบางๆนะครับจาร จางๆไปแล้วเสียดายมากมองไม่เห็นไม่ชัด งานชิ้นเดียวนะครับงานแบบนี้ เป็นของเก็บของสะสม เรียกว่าเป็นชิ้นเดียวจริงๆ ชิ้นเดียว เรียกว่าเป็นทั้งศิลปะนะครับพุทธศิลป์ศิลปะนะครับมีความสวยงาม วันนี้ก็ลุงแฟกก็เท่านี้นะครับเอามาเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ลุงแฟกหน่อย ลุงแฟกก็โอ้โห พยายามทำคลิปออกมานะครับก็ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าคลิปไม่ดียังไงนะครับ อย่างไรหรือดีอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามา เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ลุงแฟกจะได้พัฒนาปรับปรุงนะครับ การทำคลิปให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ